ก็ขอสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะนะมาพบกับผมกับ Zone of Gamer เกม Growtopia อีกแล้วนะครับผม โอเคครับวันนี้ก็จะมาเดินเล่นอีกแล้วนะฮะ มาติดตามชีวิต Zone of Gamer กันต่อกับคลิปนี้นะครับผม โอเคกิสมิออนไลน์นะครับ ไปไปดูกันนะครับ ว่าเขาจะทำอะไรไปป่วนเนอะไปป่วน โอเค เดี๋ยวเขาจะทำฟาร์มครับ นี่คือ world farm ของเขานะ ที ไอ ห้าสี่นะครับผม โอเค เขาก็ฟาร์มอยู่นะครับ Don't let say peace we can do it Oh love you all <laughs> ยอด โอ้แหลกเหมือนกันเนี่ย นี่แหลก นี่แหลกเพราะเครื่องผมกลางแล้วแหลกเพราะโวเขาเยอะ ของของเขาเต็มหมดเลย บายบายเซเวอร์แหลกแน่นอนนะ มิสเตอร์ซองโกซ่าทีวี ตกใจมาเลย นึกว่าเจอมิสเตอร์ซองโกตัวจริง What the fuck ว่าแต่คนมากันอีกละ What ใจเย็นนะ โอ้ เพื่อน เพื่อนเต็ม เพื่อนจะเต็มอยู่แล้ว ใจเย็นครับ นี่แหละคือปัญหา ใช่ไหมให้ ให้ แอล แอล ทำไมวะ โอ้โห ตกใจมาเลย นึกว่าอะไรเลื่อนที่แท้ด้านล่างเลื่อน ผมไม่แจ๋วะเฮ้ย I want zone friend โอ้ พีซก็เพื่อนกันไม่ใช่ เดี๋ยว แล้วโดดไปโดดมาทำไมเนี่ย ก็ add friend แล้วนี่แค่ไปต่อครับกับ กับ world นี้นะฮะ Carnival Carnival เอ้ย มา มาอ่าชิบหาย ผมใส่นี่ไม่ใช่ เออ นั่นดิ มามามา เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คานาโวเว้ย คานิโวไม่ใช่คานาโว แต่คนก็เข้าเยอะเช่นเคย อ๋อโวนี้ปิดแล้ว โอเค ไม่เป็นไร ต่อไปนะฮะ ไปโวนี้ดีกว่า ไปทำอะไรดี ไปเดินเล่นนะ เดินเล่น เออเนาะ โอเค แล้วเรามาดูโค้ด support ของเกมเมอร์นะครับ about world เอ่อ support song โดย Swagger จี ที เอ็ม นะครับ อันดับ มา มาดู support intro ดีกว่า Shadow Arm เก้าแปดเจ็ด นะครับ intro นะครับ ก็ลำดับที่หนึ่งคือทัดดัตเกมเมอร์ เอ็กซ์ ดี and Casey Bell นะฮะ จำบูมจีครับ บูนบูนรักษานะครับ Master ที วี and น้องเน็ตนะครับผม ขอบคุณนะที่ support ตอนนี้เขาก็เงียบนะ อันดับ เอ๊ะ พอพูดถึงอันดับนี่ อ๋อเบา อันดับยังคงที่อยู่นะ คงที่อยู่ ไม่เป็นไรครับ ก็ แล้วก็แพ้กันต่อนะ ผจญภัยอะไรวะ เอ้ยเดี๋ยว หลังจากเปิดคลิปแล้วไหนบอกนี่มีใครมาเขียนมั่ง โอ้ตามนี้ นี่คือตัวอย่างครับตัวอย่าง เออ เราจะเราจะยังไม่ปิดคอมเมนต์นะ โอเคเป็นไร นี่นี่นี่ ไปอยู่ เซเว่นช้อปปิ้ง เซเว่นช้อปปิ้งไป ไปซื้อไปขายได้นะฮะ ใครอยากทำกิจกรรมร่วมกับผมก็เข้ามาได้เซิร์ฟนี้เท่านั้น ที่นี่ที่เดียว โอ้ เอฟ ซี ขอบคุณครับสำหรับการ donate นะ นะวันนี้ก็คือช็อปของผมเองนะครับ แล้วนี่ก็เป็นจะจะให้เช่านะครับ จะให้เช่า เออ ตรงนี้ทุบใหม่ดีกว่า มันยังไงไม่รู้ครับ มันดูไม่ดีเลยตรงเนี้ย เราต้องเอาให้ดีนะฮะ เอาให้ดี เอาให้ดี เออแหละ ตกใจหมดเลย อะไรวะ เฮ้ย มันทุบช้านะ มันยังไงไม่รู้ เดี๋ยวเดี๋ยวดี โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวล็อกซีด้วย ไม่ธรรมดา โอ้โห ไม่ โอ้โชคดีโชคดีมีทรายสองอันนะ เมื่อไหร่ใครทำช็อปฟอร์เรน เช่านะครับ สอง สองแฮกล็อกนะครับ สองแฮกล็อก สองฮาร์ดล็อก แฮกล็อก ฮาร์ดล็อก เออ ช่างมันเถอะ นะฮะ โอเค โอ้ ใครไม่ ใครไม่เอาเดิร์ดวะ <laughs> อ่า ใส่ให้ ใส่ให้ <laughs> เอาหนึ่งอันไปแทนได้ป่ะ หนึ่งอันไปแทน โคตร โคตร โคตรร้ายเลย โอ้ น้องบิ๊กคุงเขารู้ตัวไปโอ้เขาออนไลน์อยู่วันนี้ด้วย เออ กล่องสมบัติมีอะไรมั้งวะ อ๋อ ลืมดรอป ไอ พี ไป นี่ก็เป็นจุดชมวิวนะ เออ นี่มีปะ ปึ๊บ อ๋อ ผมลืมดรอปฮะ เออ ช่างมันเถอะครับ โอเค น้องดิมมี่แฟมิลี่นะ บาเคไปเลย โอ้ what the hey what the hell หาบุญน้ำคุณดีกว่า เออ นี่ น้อง นี่ไงครับ ไบเวอร์เทสครับ ไปทักทายเขากันหน่อยครับ ไม่ค่อยแหลกเท่าไหร่เนาะ เซิร์ฟนี้ เฮ้ย ไฮ <laughs> โอเค เฮ้ย นะ เฮ้ย เมิน ทำไมเขาเมินผมอย่างเงี้ย เขามองผมด้วยสายตาอะไรเนี่ย สายตาในเกม มีคนเดินผ่านแล้ว ใครวะ เฮ้ย คนนี้ไม่เมิน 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 เป็นคนใน Family ด้วยเมินนี่ไงเนี่ยโถเลยวะ คนใน Zone of Gamer Family ด้วยนะเว้ย อ่า เขาหายเมินแล้ว แจ๋ว อ๋อ เขา เอ เอฟ เค เปล่า ถ้าเป็น เอ เอฟ เค นี่ away from keyboard ใช่ไหม เออ key away from keyboard ไหม ถ้าเล่นในคอมจะเรียกว่า เอ เอฟ เค นะครับ แต่นี่ ถ้าเล่นในมือถือครับ เอ เอฟ พี ครับ ล้อเล่นไม่ใช่แล้ว เอ เอฟ เค คือ away board ใช่ไหมครับ แล้ว แล้วถ้าเป็น เอ เอฟ พี อะ away from my phone ไม่ใช่แล้ว ล้อเล่น อย่าคิดมาก <laughs> ฮ่าฮ่าอาจไม่ฮานะครับ คือแบบมุก แบบว่าถ้าเล่นมุกปกติคนจะฮาไหมอันนี้มุกผมนี่ เล่นพาคนสมัยนะ ถ้าแบบใครดูคลิปนี้จนถึงตอนนี้แล้วก็คอมเมนต์นะว่าเครียดหรือหนุกนะ เออ คิดเองสดๆนะ ไม่เอา ไม่ ไม่ได้ก๊อปปี้ใครนะ โอ้แหลกจริงๆว่ะ อืม เออ นี่ คนไหนวะ เอา เออ ไปหาคนหลักอะ คนหลัก เออ นี่จีของอยู่นี่น่าวับไปอยู่ ครับ แก๊งคน แก๊ง เฮ้ย เข้ามาแล้ว จีกล้อง จีกล้อง เฮ้ย ไฮ โย อ๋อ เขาโย โย ทักทายเขาก็มีการทักทาย เรามาเยี่ยมวัวเขานะครับ ก็ไปก็สามารถไปวัวเขาได้นะ ชื่อ สาม บี พี เค นะครับ โอเค ไปเล่นกับเขาได้ ขอ Facebook หน่อย พอดีไม่ได้เล่นเฟซครับ ขอโทษอยู่แต่แต่ขอโทษไม่ให้เฟซนะ เพราะว่า เพราะว่ามันยังไงไม่รู้ มันแบบ คนแบบคนแอด เอ้ยไม่ใช่ดิ คือแบบมันขอโทษครับผมไม่อยากให้อ่ะ คือ คือ คือต้องว้าไปก่อน บ๊ายบายครับ เจอกันนะ ก็หลายคนขอเฟซนะ แต่ผมก็ไม่ได้อยากให้นะครับ ขอไม่เปิดเผยครับ ถ้าเป็นไลน์พอให้ได้อยู่ แต่ว่าไลน์ต้อง ต้อง ต้องดูอีกทีครับ ว่าว่าว่าสมควรให้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะฮะ โอเค เราไปหาระดับบานบายแชงนะโอ้ อืมอีบ้า เออ New จี ที นี่ New จี ที สนใจไปได้นะ เอ้ย เขาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายวะคนเนี่ย เห็นแต่ you scam what the fuck scam what นี่ นี่ผมทำอะไรผิดวะผมเข้ามานี่ผมผิดใช่ไหมอ๋อขอโทษครับ ผมผิดเอง ผมผิด ไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวเขาเขาทำอะไรผม เอ่ม what เขาไม่รู้ตัวว่าผมทำอะไรนะ โอ้อ้าวเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อะไรของเขาเนี่ย ไอ้โอ้เปิดประตูได้แล้วนะ นี่ก็เป็นวัวของเขานะ สุดยอดมากสวยดีครับ โอเคผู้โชคดีคนต่อไปน้องเฟลเฟลสามแปดครับ โอเค โอ้โหอ้าปากงับ โอเคครับสวัสดีครับโอ้ไม่มีใครอยู่เลยช่างมันเถอะครับ ผู้โชคดีต่อไปมาร์ซ่า มาร์ซ่าเต็น for อี เอ็กซ์ พี มาแล้วครับโอ้สวัสดีครับคุณนี่ คุณคือผู้โชคดีนะฮะผู้โชคดี เอาง่ายคือแบบถึงจะเป็นคนดังแค่ไหนแต่ก็ถูกแบนอยู่ดีถ้าแกล้งคน โอเคครับ ก็ คุยพี่คุยโอ้ นะครับผม ให้เราหาแกล้งคนกันดีวะ มีวิวโนสับโย โอเคมา <laughs> โวอะไรวะ Walker W O R K E R เฮ้ยอะไรวะ ใช่ครับเราไปแกล้งคนต่อครับ น้องบริมคุงบริมคุง บริมคุงอยู่ไหม โอเคครับไม่เป็นไร ก็ สวัสดี Zone of Gamer ต้องลาไปก่อนครับต้อง ต้องไปขอโทษนะโอเคครับบ๊ายบายครับเจอกันฮะ